ตอนที่ 1043 ข้อดี ระยะไกลในภาพปรากฏหมอกเย็นในป่า บรรยากาศเหมือนฝันสายลมพัดเอื่อยตรงกลางมีทะเลสาบน้ำแข็งไอหมอกเบาบางปกคลุมแสงแดดก็ดูเหมือนจะเย็นตามไปด้วย ดอกเหมยถูกแช่แข็งใต้ต้นไม้ให้อารมณ์โดดเด่นเปลี่ยวเหงาเมื่อมองส่วนใกล้ในภาพวาดเปลวไฟสีแดงในเตาและฝูงชนหนาแน่น ดื่มด่ำไปกับความมีชีวิตชีวาของมนุษย์ ประเดี๋ยวอุ่นประเดี๋ยวร้อนอารมณ์ของภาพวาดทั้งหมดเปลี่ยนไปอย่างมากในทันที และทำให้ผู้ที่ได้มองไม่สามารถละสายตาจากมันได้ บัณฑิตที่พาคนรู้ใจมาด้วยหลายคอนอตื่นเต้นจนหน้าแดงไม่ได้ ดูภาพวาดนี้สิมันแสดงท่าทางของผู้หญิงที่อยู่รายรอบได้อย่างชัดเจนทุกรูปแบบ ถึงขนาดว่าทุกคนอยู่ในท่าทางต่างกันออกไป ไม่ว่าจะละเอียดอ่อนไร้เดียงสา มีเสน่ห์หรือนุ่มนวลอ่อนโยนก็ล้วนแต่มีความสวยงามเป็นพิเศษ มีคนดูแลเตาเป่าไฟอยู่ตรงนั้นด้วยตั้งแต่เมื่อไหร่ นางทำให้ภาพวาดนี้มีชีวิตขึ้นมาจริงๆ มีคนมองเข้าไปใกล้ๆและเห็นว่ามีภาพชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนต้นเหมยที่อยู่ไกลๆต้นหนึ่งเขากำลังเป่าไฟในเตาพลางมองลงสาวน้อยที่อยู่ด้านล่าง ภาพวาดจึงเต็มไปด้วยความอบอุ่นจริงๆ ภาพวาดนี้มีสิ่งที่ทำให้ผู้คนรู้สึกเศร้าใจ แล้วยังสามารถทำให้ผู้คนรู้สึกโหยหาและอบอุ่นหัวใจได้ ช่างมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครจริงๆ ความสามารถในการสังเกตเก็บรายละเอียดสิ่งต่างๆของปรมาจารย์โม่เป็นสิ่งที่คนธรรมดาทั่วไปไม่มี ข้าคิดจะวาดภาพทิวทัศน์ดังนั้นจึงหมกมุ่นอยู่แต่กับทิวทัศน์และละเลยผู้คนไปด้วยกลัวว่าจะเป็นการแย่งความโดดเด่น แต่กลับนึกไม่ถึงว่าภาพวาดของปรมาจารย์โม่ภาพนี้จะทำให้คนกับทิวทัศน์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและส่งเสริมกันโดยจะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้ ข้าน้อยนับถือจริงๆ ภาพวาดนี้มีบทกวีภายในอยู่แล้ว หากกล่าวถึงบทกวีอีกก็จะทำให้ขาดความงดงามไปอย่างเห็นได้ชัด เป็นเช่นนี้ดีแล้ว สมแล้วที่เป็นศิษย์คนโตของอาจารย์หลี ข้าน้อยเชื่อแล้ว ข้าก็ด้วยการเปรียบเทียบแข่งขันอย่างนี้ทำให้ข้ารู้สึกละอายแล้ว อัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่ เซี่ยเฉียวนวดข้อมือของตนเองด้วยท่าทางถ่อมตัว หากไม่ใช่เพราะอาจารย์ป้าเป็นผู้หญิง เซี่ยผิงไหวก็คงจะนวดมือให้นางไปแล้ว ท่านเก่งจริงๆ พวกเราก็ใช้พู่กันเหมือนกัน ทำไมสิ่งที่พวกเราวาดออกมาถึงมีความแตกต่างกันมากขนาดนี้ เซี่ยผิงไหวอดถอนหายใจออกมาไม่ได้ หรือว่าเขาเกิดมาเพื่อให้ครบจำนวนเท่านั้น เขาไม่สามารถแยกแยะว่าอะไรดีไม่ดีในภาพวาดเหล่านี้บางภาพได้ โดยเฉพาะภาพทิวทัศน์ซึ่งโดยทั่วไปจะเหมือนกันไปหมด มีภูเขาแม่น้ำและต้นไม้ไม่มีอะไรพิเศษ แต่ภาพวาดของปรมาจารย์โม่นั้นต่างออกไป หลังจากเขามองแอร์วบแรกแล้วก็อยากจะมองมันอีก สำหรับเขาแล้วนั่นแปลว่าดี แม้ว่าศิษย์ของข้าคนนี้จะโง่ไปหน่อย แต่เขาก็มีข้อดีจริงๆ เซี่ยวอวีหลงเห็นท่าทีของเซี่ยผิงไหวแล้วก็ค่อนข้างพอใจ เขารู้จักตัวเองดีรู้จักรุกและถอยโดยไม่วู่วามใจนักเลงไม่เลว รู้จักรุกและถอยไม่เสแสร้งจอมปลอมก็เป็นหนึ่งในข้อดีของเขา ซังโยพยักหน้าเห็นด้วยเช่นกัน เจียงจิ้นลู่เองก็ต้องยอมรับว่าเซี่ยผิงไหวใช่ว่าจะไม่มีข้อดีเลย ยกตัวอย่างเช่นเรื่องที่คนอื่นให้เขาท่องกลอนเมื่อครู่นี้ เขาทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็บอกไม่ได้มีแต่เขาที่สามารถทำลายเหยียบย่ำศักดิ์ศรีและหน้าตาของตัวเองได้ และเขาไม่สนใจความคิดของผู้อื่น เรื่องนี้สามารถพูดได้ว่าเขาหน้าหนา แต่ก็พูดได้ว่าเขาไม่สนใจเรื่องเล็กๆให้ตนเองไม่สบายใจ นอกจากนี้หลังจากที่เซี่ยผิงไหวรู้แล้วว่าผู้อาวุโสอย่างศิษย์พี่ใหญ่มีความสามารถ เขาก็ชมออกมาอย่างไม่ลังเลและมองนางอย่างนับถือชื่นชม ซึ่งก็นับว่าเขามีใจรักที่จะก้าวหน้า ดีกว่าคนหน้าซื่อใจคดพวกนั้น เด็กคนนี้มีปัญหาเล็กน้อยก็จริง แต่การมีใจที่แน่วแน่และบริสุทธิ์ก็สำคัญเช่นกัน แน่นอนว่าพวกเขาทั้งหมดอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ในเมื่ออาจารย์ขอให้พวกเขามองหาข้อดีของเซี่ยผิงไหว ดังนั้น พวกเขาจึงได้แต่ต้องตัดสินจากอีกมุมหนึ่ง ไม่มีทางเลือกโดยสิ้นเชิง ภาพวาดนี้ หลังจากการวิจารณ์ตัดสินจบลงแล้ว ภาพวาดก็ถูกนำกลับมาเจ้าเสวียนจิงเหลือบไปมองที่ภาพนั้น แล้วเขาก็ตกตะลึงไปครู่หนึ่ง ใจของเซี่ยเฉียวเต้นกระตุก เจ้าเสวียนจิงปิดปากทันเวลาและนิ่งเงียบไปทันที แต่เซียววีหลงกลับมองแล้วมองอีก ทันใดนั้นเขาก็เอ่ยขึ้น ศิษย์พี่ใหญ่ ท่านเคยพบปรมาจารย์อวินเวยหรือไม่ ตอนที่ 1044 คือนาง มองออกจริงๆด้วย เพียงแต่นางนึกไม่ถึงว่าเซียววีหลงจะตาดีขนาดนี้ เขามองแค่ไม่นานก็รู้สึกได้แล้ว เซี่ยเฉียวพยายามเก็บงำอย่างที่สุดแล้ว ตอนที่นางวาดภาพที่สำนักศึกษาก่อนหน้านี้ นางใช้วิธีที่ธรรมดากว่าเล็กน้อย และภาพนั้นไม่ใหญ่และไม่ซับซ้อนเท่าภาพนี้ ดังนั้นนางจึงสามารถซ่อนทักษะความสามารถเอาไว้ได้ แต่ภาพนี้แตกต่างออกไปมันมีรายละเอียดมากเกินกว่าที่จะซ่อนเอาไว้ได้ เซี่ยเฉียวยังคิดที่จะทำหน้าด้านไม่ยอมรับ แต่หลีซื่อเหยี่ยนก็พูดออกไปก่อน นางหนูนี่ถ่อมตัวเก็บงำความสามารถ ผลงานภาพวาดของนางมีชื่อเสียงมานานแล้ว เพียงแต่ว่านางมักจะปิดบังเอาไว้ และไม่ยอมแสดงความสามารถออกมา อาจารย์หมายความว่าเซียววีหลงตกใจเขายืดตัวตรงทันที หรือว่าศิษย์พี่ใหญ่ก็คือปรมาจารย์อวินเวย ก็อาจจะใช่ เซี่ยเฉียวคอหดคอย่น เป็นผู้อาวุโสอวินเวยจริงหรือ เซียววีหลงสูญเสียกริยาไปชั่วขณะ แม้แต่วิธีที่เขาเรียกปรมาจารย์ก็เปลี่ยนไป หลังจากที่เขาแสดงความประหลาดใจเสร็จแล้วก็ไม่ลืมที่จะมองเซี่ยเฉียวอีกหน่อย เป็นไปไม่ได้ข้าได้ยินมาว่าผู้อาวุโสอวินเวยอายุตั้ง60แล้ว เซี่ยเฉียวกลอกตาใส่เขาทันที นั่นเป็นเพราะผลงานของปรมาจารย์อายุ60ขายได้ราคาดีกว่านะสิ หลีซื่อเหยี่ยนอยากจะให้ศิษย์คนโตของเขามีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วล่า เขาไม่ได้สนใจเรื่องเงินมากนัก ถึงอย่างไรเขาก็เป็นปราชญ์อันดับหนึ่งในแผ่นดิน เขาไม่ขาดแคลนเงินทองอยู่แล้ว เขาย่อมไม่สามารถเข้าใจพฤติกรรมตระหนี่ถี่เหนียวของศิษย์คนโตได้เลย เขากระทั่งคิดว่าตนเองไม่มีลูกไม่มีครอบครัว มีแต่ศิษย์พวกนี้เพียงไม่กี่คนเท่านั้น ต่อไปหากเขาตายไปแล้วทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่อยู่ในชื่อของเขาก็ต้องเป็นของศิษย์คนโตอยู่แล้ว ในเมื่อมีกองเงินกองทองรออยู่แล้ว แล้วเงินเล็กน้อยจากการขายภาพวาดจะไปสำคัญอะไร แค่ชื่อปลอมเท่านั้นศิษย์น้องเซียวไม่ต้องยึดติดขนาดนั้นก็ได้ โวยวายให้น้อยลงหน่อยยิ่งมีคนรู้น้อยเท่าไรนางก็ยังสามารถหลอกคนต่อไปได้ แต่เซียววีหลงกำลังจะบ้าแล้ว เขาไม่ได้ยินที่เซี่ยเฉียวพูดเลยแม้แต่น้อย เขาเริ่มจ้องมองที่ภาพวาดอย่างพินิจพิจารณาและเปรียบเทียบมันกับผลงานปรมาจารย์อวินเวยในความทรงจำของตนเอง สายตาของเจ้าเสวียนจิงนั้นค่อนข้างซับซ้อนเช่นกัน แต่ถึงอย่างไรเขาก็เป็นรัชทายาทจึงยังพอจะควบคุมตนเองให้สงบนิ่งได้อยู่ ส่วนเจียงจิ้นลู่กับซังโยในเวลานี้ไม่ต่างอะไรกับเซียวอี้หลงมากนัก ทั้งคู่ดูไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ ทั้งสามคนสุมหัวกันพินิจพิจารณาปรึกษาหารือ เซี่ยเฉียวเห็นท่าทางเช่นนั้นของพวกเขาก็รู้สึกร้อนจนนั่งไม่ติด นางจึงหาโอกาสขออนุญาตอาจารย์พาเซี่ยผิงไหวเพ่นหนีไปเดินเล่นตรงอื่นในสวนสักพัก สถานะของเจ้าเสวียนจิงนั้นพิเศษเกินไป ที่นี่มีคนมากมายเขาจึงไม่สามารถตามไปด้วยได้ ตรงนี้คล้ายจริงๆ แค่คล้ายหรือมันเหมือนกันเปียบเลยต่างหาก ไม่สิ ข้าจำได้ว่า ปรมาจารย์อวินเวยผู้นั้น ไม่เพียงแต่มีชื่อเสียงเรื่องวาดภาพเท่านั้น เขายังมีฝีมือการแกะสลักที่ยอดเยี่ยมด้วย ข้ายังเคยซื้อปิ่นปักผอมาลายเมฆของเขา ตอนที่ข้าซื้อมาก็ได้ยินว่า มันเป็นปิ่นที่ปรมาจารย์อวินเวยออกแบบและแกะสลักเองกับมือ จู่ๆซังโยก็ได้สติ เจ้าเสวียนจิงหัวเราะออกมาทันที อย่างน้อยพวกเขาก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้น ก็ถือว่ารู้ตัวค่อนข้างเร็ว ปรมาจารย์อวินเวย จริงด้วย ข้าเกือบจะลืมไปแล้ว2 ปีก่อนในร้านหยักร้านเครื่องเงินพวกนั้น ขอแค่บอกว่าเครื่องประดับนั้นเป็นลวดลายที่วาดโดยปรมาจารย์อวินเวย ราคาก็จะต้องเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่า ที่อาจารย์เองก็มีฉากกันลมฝังหยกสะสมไว้ด้วยบานหนึ่ง ลวดลายนั้นซับซ้อนนัก พวกเขาศิษย์พี่ศิษย์น้องต่างก็พากันมองไปที่หลี่ซื่อเหยี่ยน หลี่ซื่อเหยี่ยนดูภาคภูมิใจ ถูกต้องมันเป็นลวดลายที่ศิษย์พี่ใหญ่ของพวกเจ้าวาดขึ้น น่าเสียดายที่สุขภาพร่างกายของนางไม่ค่อยดี จึงมักจะแกะสลักของชิ้นเล็กๆเท่านั้นร่างกายของนางจึงทนแกะสลักฉากกันลมบานใหญ่ขนาดนั้นไม่ไหว ชั่วขณะนั้นเซียววีหลงก็รู้สึกเหมือนกับว่าตนเองจับอะไรบางอย่างได้แล้ว แต่ก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่เข้าใจ ในสมองของเขาว่างเปล่าและรู้สึกอยู่เสมอว่าเขากำลังมองข้ามอะไรเล็กๆน้อยๆบางอย่างไปตอนที่ 1405 ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี เจ้าเสวียนจิงรู้สึกว่าเซี่ยเฉียวโชคดีมาก อาจารย์ถึงกับบอกเป็นในอย่างชัดเจนขนาดนี้แล้ว แต่ศิษย์พี่ศิษย์น้องกลับยังไม่รู้อีก แต่ก็โชคดีที่ตัวตนของเซี่ยเฉียวไม่ค่อยได้พบกับคนอื่นมากนัก นางจึงถูกมองข้ามไปได้ง่าย แม้ว่าก่อนหน้านี้นางจะอยู่ที่สำนักศึกษามาระยะหนึ่ง แต่ผ่านไปนานขนาดนี้แล้วแม้แต่เซียววีหลงก็ยังไม่นึกถึงนางขึ้นมา ไม่เช่นนั้นหากเขาหวนนึกถึงว่าคนทั้งสองมีร่างกายอ่อนแอเหมือนกัน บวกกับสิ่งที่เซี่ยผิงไหวพูดเมื่อครู่นี้แล้ว เขาก็ควรจะรู้ความจริงไปแล้ว น่าเสียดายจริงๆที่เซี่ยเฉียวรอดพ้นไปได้อีกแล้ว ตอนนี้พวกเขาแค่เพิ่งรู้ว่าศิษย์พี่ใหญ่คืออวินเวยเท่านั้น แต่ก็กระทบกระเทือนขนาดนี้แล้ว ถ้าหากพวกเขารู้ตัวตนจริงๆของนางเกรงว่าพวกเขาคงจะต้องหาเต้าหู้มาทุบหัวฆ่าตัวตายด้วยความโกรธและอับอายแน่ เวลานี้ซังโยและเจียงจิ้นลู่ยอมรับนับถือในตัวศิษย์พี่ใหญ่คนนี้อย่างสมบูรณ์แล้ว เมื่อก่อนพวกเขาได้แต่ฟังอาจารย์ชมเชยนาง เดิมทีพวกเขาก็คิดว่าศิษย์พี่ใหญ่เก่งกาจมาก แต่หลังจากที่ได้พบกันแล้วศิษย์พี่ใหญ่กลับเก็บเนื้อเก็บตัว ไม่พูดมากพวกเขาจึงมองไม่เห็นความสามารถของนาง เพียงแค่รู้สึกว่าอาจารย์รักนางมาก และความสามารถของศิษย์พี่ใหญ่ก็ไม่มีอะไรมาก แต่ตอนนี้เจียงจิ้นลู่ถึงกับรู้สึกว่าความคาดเดาไม่ดีต่างๆนานาที่เขามีต่อศิษย์พี่ใหญ่เป็นเพราะเขาไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี ตอนที่พวกเขาดูภาพวาดเสร็จแล้วและต้องการไปคารวะศิษย์พี่ใหญ่ พวกเขาก็เพิ่งรู้ว่าศิษย์พี่ใหญ่ออกไปเดินเล่นเสียนานแล้ว ทั้งสามคนต่างก็รู้สึกละอายเล็กน้อย เป็นเพราะเมื่อครู่นี้พวกเขามัวแต่มองภาพเพลินไปหน่อยจนลืมว่าอวินเวยตัวจริงอยู่ข้างๆด้วย ศิษย์พี่ใหญ่เล่า เซียววีหลงรู้สึกว่าหัวใจเขากลับมาเต้นเป็นปกติแล้ว ศิษย์พี่ใหญ่ที่ร้ายกาจขนาดนี้เขาปล่อยไปไม่ได้จริงๆ สายตาของเขามีประกายเต็มไปด้วยความคาดหวัง บางทีอาจจะเป็นเพราะท่าทางที่พวกเจ้ามองดูภาพวาดนั้นดูน่าเกลียดมาก แต่ละคนน้ำลายไหลตาลุกวาวช่างน่ากลัวจริงๆศิษย์พี่ใหญ่ก็เลยทนไม่ไหวต้องหนีไป เจ้าเสวียนจิงเอ๋ยเนิบช้า เซียววีหลงลูบคางตนเองโดยไม่รู้ตัว เขารู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อย เมื่อสักครู่นั้นเขาเอาแต่มองภาพวาดไม่ได้คุยอะไรกับศิษย์พี่ใหญ่เท่าไรเลย น่าเสียดายจริงๆ ส่วนซังโยวอในเวลานั้นกลับหยิบกระจกทองแดงขนาดเล็กออกมาจากกอกเสื้อของเขาด้วยความไม่อยากเชื่อก่อนจะจ้องมองใบหน้าตนเองในกระจกอย่างพินิจพิจารณา ไม่มีทางที่เขาจะแสดงสีหน้าอัปลักษณ์เช่นนั้นได้ นึกไม่ถึงเลยว่าศิษย์พี่ใหญ่จะเชี่ยวชาญการวาดภาพขนาดนี้ ทิวทัศน์นี้ดีจริงๆข้าคิดว่าหลังจากกลับไปข้าจะพิจารณามันอย่างถี่ถ้วนและแต่งบทกวีและจารึกไว้ในภาพวาด เขาพูดยังไม่ทันจะจบเจ้าเสวียนจิงก็เอ่ยแรกขึ้นทันที ศิษย์พี่ใหญ่อนุญาตแล้วหรือ เซียววีหลงเงียบไปทันที ยังไม่ได้อนุญาต รอให้ศิษย์พี่ใหญ่อนุญาตก่อนค่อยว่ากัน บางทีศิษย์พี่ใหญ่อาจจะอยากขายมันก็ได้ เจ้าเสวียนจิงเอ่ย ก็ต้องดูว่าใครจะจ่ายมากกว่าเท่านั้น เซียววีหลงถอนหายใจเขาอยากจะวาดภาพร่วมกับศิษย์พี่ใหญ่จริงๆ แม้จะไม่ใช่การวาดภาพก็ขอทำเรื่องอื่นๆก็ได้เหมือนกันจะดีดพิณเป่าขลุ่ยเป็นคู่หูที่รู้ใจกันหรือต่อให้เขาเป็นคนจูงม้าให้ศิษย์พี่ใหญ่ก็ตาม ภาพที่เกิดขึ้นจะต้องงดงามมากแน่ๆ เขาหน้าแดงเล็กน้อย ส่วนเซี่ยเฉียวที่เวลานี้ออกไปเดินเล่นที่อื่นกับเซี่ยผิงไหวก็บังเอิญพบแม่นางโจผู้นั้น แน่นอนว่านางไม่ได้พบแค่แม่นางโจ แต่ยังมีคนอื่นๆจากสำนักศึกษาใหญ่ทั้ง3แห่งอีกด้วย น่าจะเป็นเพราะที่นี่กำลังจัดงานชุมนุมกวี บรรยากาศจึงค่อนข้างครึกครื้น เซี่ยเฉียวรู้จักคนจากสำนักศึกษาหลวงไม่น้อย แต่ส่วนใหญ่เป็นพวกผู้หญิงซึ่งมีอายุเท่าๆกันกับนางเดิมทีพวกนางก็อยู่ขั้นตอนขอองค์การเตรียมตัวที่จะแต่งงานอยู่แล้ว นางออกจากสำนักศึกษามาได้ไม่กี่เดือน การแต่งงานของพวกนางส่วนใหญ่ก็ถูกกำหนดขึ้นแล้วเช่นกัน หลังจากที่กลับมาจากป้อมเหมิงจอยาแล้วนางเองก็ได้รับจดหมายมาไม่น้อย และได้รู้ว่าเพื่อนสนิทของนางบางคนก็อยู่ที่บ้านเพื่อเตรียมตัวที่จะออกเรือนไม่ไปเรียนหนังสือแล้วเช่นกัน อย่างเช่นฟังมู่เสวี่ยอก็มีกำหนดแต่งงานกับซื่อจือตระกูลท่านโหวอ แม้ว่าจะเป็นซื่อจือแต่คนผู้นั้นก็เรียนหนังสือเก่งและมีอนาคตที่สดใส ส่วนฉินหลิวก็บอกว่าจะแต่งกับบ้านขุนนางบูซึ่งเป็นลูกหลานของวีรบุรุษผู้มีชื่อเสียงมาก่อน พวกนางตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าเมื่อนางมีสุขภาพดีขึ้น ทุกคนจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง เพียงแต่หลังจากนางกลับมาแล้วก็ยุ่งไม่หยุดจึงยังไม่มีโอกาสได้พบเจอกัน ตอนที่ 1046 พูดถูกต้อง สถานที่จัดงานชุมนุมกวีของหนุ่มสาวเช่นนี้ไม่ค่อยเหมาะกับนักพรตอย่างนางเท่าไรนัก ในงานก็มีคนที่นางรู้จักไม่กี่คน ดังนั้นเซี่ยเฉียวจึงเตรียมตัวจะเดินอ้อมไป แต่นางยังไม่ทันจะได้ไปไหนก็มีใครบางคนหยุดเซี่ยผิงไหวเอาไว้ก่อน เซี่ยผิงไหวรู้สึกว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วย เขาแค่ออกมาเพื่อปกป้องอาจารย์ป้าเท่านั้น ข้าได้ยินว่าอาจารย์หลีผู้เฒ่ามาที่นี่ คุณชายรองเซี่ยมากับอาจารย์ผู้เฒ่าอย่างนั้นหรือ ไม่ทราบว่าข้าจะมีบุญได้รับการแนะนำจากคุณชายรองให้รู้จักอาจารย์ผู้เฒ่าบ้างหรือไม่ คนที่เข้ามาเอ่ยขึ้น เซี่ยเฉียวเข้าใจแล้ว การชุมนุมในวันนี้น่าจะเกิดขึ้นชั่วคราวเพราะอาจารย์ของนางมาที่นี่ อาจารย์ปู่อยู่ที่ศาลาพังๆนั้นแหละหากพวกเจ้าอยากจะไปพบก็ไปสิแต่คนจะเยอะหน่อยนะ เซี่ยผิงไหวเองก็พยายามอดทนอดกลั้นอย่างสุดความสามารถ หากเป็นเมื่อก่อนเขาคงชักสีหน้าไปนานแล้ว แต่เมื่อเขาพิจารณาแล้วว่าเมื่อตนเองเป็นฝ่ายเริ่มก่อน พอเขากลับไปแล้วและพี่สาวเขารู้เข้าก็จะต้องโมโหเขาอีก เขาจึงระงับอารมณ์ของตนเอาไว้ เขายังเด็กแต่ตัวค่อนข้างสูงและใบหน้าของเขายังดูไม่เป็นผู้ใหญ่นัก เวลาที่เขาไม่โกรธจะดูเหมือนคนที่รังแกง่าย ก็เพราะมีคนเยอะนะสิพวกเราก็เลยอยากจะให้เจ้าช่วยพาทุกคนไปหน่อย คนอื่นน่ะช่างเถอะเพราะพวกเขาไม่ได้อยู่สำนักศึกษาเดียวกับพวกเรา แต่พวกเราทั้งหมดนี้ คนผู้นั้นยิ้มเล็กน้อย เป็นเพื่อนร่วมชั้นกันทั้งนั้น คุณชายรองคงจะไม่ได้ดูถูกพวกเราและคิดว่าพวกเราไม่มีคุณสมบัติจะได้เจออาจารย์หลีผู้เฒ่าหรอกใช่ไหม เซี่ยผิงไหวขมวดคิ้วนิ่วหน้า เจ้ารู้แล้วยังจะถามอีก ว่าไงนะ คนผู้นั้นชะงักไปเล็กน้อย ข้าบอกว่าในเมื่อเจ้ารู้ว่าตนเองไม่มีคุณสมบัติแล้วจะพูดเรื่องนี้ออกมาทำไม เซี่ยผิงไหวเริ่มรำคาญแล้ว คนที่อยากจะพบอาจารย์ผู้เฒ่ามีเยอะแยะจะตายไป ข้าเองที่เป็นศิษย์หลานก็ยังเพิ่งจะได้พบวันนี้ พวกเจ้าไม่ได้พบก็เป็นเรื่องปกตินี่ เจ้าขอให้ข้าพาไปแนะนำเขาก็ขอให้ข้าพาไปแนะนำพวกเจ้าแต่ละคนล้วนแต่มาหาข้าแล้วข้าจะทำอย่างไรจะเลือกใครเล่า หากข้าเลือกเจ้าคนอื่นก็ไม่พอใจเลือกคนอื่นเจ้าก็คิดว่าข้าดูถูกเจ้าจะมาจ่ายเงินให้ข้าก็คงไม่ดีกระมัง ใครให้เงินเยอะข้าก็ให้คนนั้นได้พบอย่างนั้นหรือ ข้าไม่หลงกลเจ้าหรอก เซี่ยผิงไหวรู้สึกว่าคนผู้นี้ต้องการทำร้ายเขา ก็เหมือนกับคนที่เคยให้บ้านกับตั๊กแตนเขาก่อนหน้านี้นั่นแหละ มันจะทำให้เขาถูกทุบตีอีก เซี่ยเฉียวพอใจมากเมื่อได้ยินคำพูดของเซี่ยผิงไหว คำพูดของเขาทำให้คนอื่นขุ่นเคือง แต่เขาพูดถูกต้อง นางปลาบปลื้มใจนัก คุณชายท่านนั้นได้ยินที่เซี่ยผิงไหวพูดก็โกรธจนหัวเราะออกมา เขานึกไม่ถึงว่าตนเองจะไม่ได้รับการไว้หน้าแม้แต่น้อยเช่นนี้ แล้วเซี่ยผิงไหวก็ยังพูดรุนแรงออกมาต่อหน้าผู้คนมากมายอีก เขาหน้าแดงเล็กน้อย คุณชายรองแล้วเรื่องที่พวกเราพูดคุยกันก่อนหน้านี้เล่า วิชาขี่ม้าวันนั้นมีศิษย์จากหลายชั้นเรียนเรียนรวมกัน พวกเขาบางคนรวมตัวกันพูดคุยเรื่องหญิงคณิกาอันดับหนึ่งของเมืองหลวง เขาที่อยู่ใกล้เซี่ยผิงไหวหน่อยจึงได้พูดคุยกันอยู่หลายคำ ข้ารู้ตอนนั้นเจ้าบอกว่าหญิงคณิกาผู้นั้นจะต้องใช้ยาเพื่อบำรุงความงาม ข้าก็เลยถามด้วยความอยากรู้อยากเห็น เซี่ยผิงไหวพยักหน้ายอมรับว่ารู้จักเขา แต่หญิงคณิกาก็ส่วนหญิงคณิกาอาจารย์ปู่ก็ส่วนอาจารย์ปู่ข้าพาใครไปไม่ได้ทั้งนั้นไม่อย่างนั้นข้าถูกหักขาแน่ เซี่ยผิงไหวมีสติเป็นอย่างมาก การพาคนไปจะเป็นการล่วงเกินอาจารย์ปู่ เขาจะถูกอาจารย์เซียวตีมือตอนนี้รัชทายาทก็ยังเป็นอาจารย์อาของเขา หากต่อไปรัชทายาทเกิดพูดเรื่องนี้กับพี่สาวของเขาขึ้นมา พี่หญิงใหญ่ของเขาจะต้องร้องไห้ด้วยความผิดหวัง ทำลายสุขภาพตนเองไปอีก สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออาจารย์ป้าโม่ชูเซิงที่ยืนอยู่ข้างเขาตอนนี้ก็อาจจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องเซี่ยผิงไกงอได้ด้วย คุณชายผู้นั้นชื่อว่าติงเม่าตอนนี้เขารู้สึกอับอายมากจริงๆ นักพรตท่านนี้จู่ๆโจซือจินก็ยืนขึ้นพลางเอ่ยด้วยรอยยิ้ม 2-3 วันก่อนหน้าลูกพี่ลูกน้องของข้าได้ช่วยท่านไว้ที่ถนน ไม่ทราบท่านยังจำได้หรือไม่ ตอนที่ 1047 แย่งความสนใจ เซี่ยเฉียวพยักหน้า จำได้โชคดีที่มีแม่นางออยไม่เช่นนั้นกระดูกกระเดี่ยวแก่ๆของข้าก็คงจะหักไปแล้ว ท่านนักพรตอยู่ด้วยกันกับคุณชายรองก็น่าคุ้นเคยกันดี คงจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันกระมัง ไม่ทราบท่านพอจะพูดแทนได้หรือไม่ พาพวกเขาไปพบอาจารย์ผู้เฒ่าหน่อยไป โจซือจินลองโยนหินถามทาง ถึงอย่างไรก็ถือได้ว่าเป็นบุญคุณที่ช่วยชีวิตได้อยู่ เรื่องเป็นลมหมดสติเช่นนี้จะว่าเล็กก็เล็กแต่อาจจะเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้ เรื่องนั้นเซี่ยเฉียวยิ้ม เท่าที่ข้ารู้การจะเข้าพบอาจารย์ผู้เฒ่าก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรหรอก พอนางเอ่ยออกมาอย่างนั้นทุกคนก็ตั้งใจฟังทันที แล้วเซี่ยเฉียวก็เอ่ยขึ้นอีก หลังจากที่อาจารย์กลับมาเมืองหลวงแล้ว ท่านก็ทราบว่าบัณฑิตมากมายอยากจะพบท่านสักครั้งก็เลยให้อาจารย์ทุกท่านของสำนักศึกษาใหญ่ทั้ง3แห่งช่วยคัดเลือกศิษย์ที่มีผลการเรียนดี โดดเด่นเหนือคนอื่นสอบได้อันดับดีๆก็สามารถเข้ารับคำชี้แนะจากอาจารย์ได้ การมีชื่อเสียงมากเกินไปบางทีก็ไม่ใช่เรื่องดี หลังจากที่อาจารย์กลับมาแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนสบายๆเลยมักจะมีคนมาตัดขวางทางท่านอยู่เสมอๆได้ยินว่าเมื่อหลายปีก่อนตอนอาจารย์นั่งเกี้ยวออกไปข้างนอกก็ได้เจอละครหลายเรื่องระหว่างทาง ส่วนใหญ่เป็นพวกบัณฑิตที่อยากดึงดูดความสนใจของอาจารย์ ถึงขนาดหาคนมาแสดงละครเป็นตัวประกอบ บ้างถูกครอบครัวไล่ออกจากบ้านเพราะเรื่องเรียน บ้างเรียนมากเกินไปจนละเลยภรรยา ภรรยาจึงไปอยู่กับคนอื่น ตอนนั้นอาจารย์ถอนหายใจเฮือกใหญ่ ท่านนึกไม่ถึงว่าบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแปลกประหลาดมหัศจรรย์แค่ไหนก็ล้วนมีทั้งนั้น ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาอาจารย์ก็ชอบที่จะท่องเที่ยวไปโดยปิดบังตัวตนมากกว่า นั่นก็หมายความว่าเซี่ยเฉียวไม่ได้ดูถูกคนพวกนี้ แต่อาจารย์ได้ตั้งกฎเกณฑ์เอาไว้แล้ว ถ้าหากทุกท่านอยากจะพบสักครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการไปถึงจุดนั้นก่อนคนอื่น หรือไม่ก็เอาชนะหาโอกาสมาอย่างชอบธรรม ตราบใดที่พวกเจ้าเรียนรู้และขยันมากพอ ใช่เพียงแต่การพบเจอสักครั้งต่อให้เป็นการรับเป็นศิษย์ด้วยตัวเองก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ เซี่ยเฉียวเอ่ย ท่าทีของเซี่ยเฉียวนับว่าสุภาพอ่อนโยนมากแล้ว แต่ติงเม่าก็ยังเบ้ปากใส่นางเล็กน้อย นักพรตบ้ามากจากไหนกันถึงได้พูดมากขนาดนี้ ใครบ้างจะไม่รู้ว่ามีกฎหากต้องการจะพบอาจารย์ผู้เฒ่า แต่เพราะพวกเขาไม่สามารถทำตามข้อกำหนดของสำนักศึกษาได้ต่างหาก จึงได้มาขอให้คุณชายรองเซี่ยช่วย คุณชายรองเซี่ยเซี่ยเป็นศิษย์หลานของท่าน ทางลัดนี้จึงสั้นกว่าทางอื่นมิใช่หรือ เมื่อครู่นี้ท่านบอกว่าลูกพี่ลูกน้องของแม่นางโจช่วยชีวิตท่านไว้ แต่ตอนนี้ท่านไม่แม้แต่จะช่วยนางด้วยเรื่องเล็กๆแค่นี้เฮอโลกกำลังตกต่ำลงทุกวันจริงๆบุญคุณที่ช่วยชีวิตกลับเนรคุณเสียแล้ว ติงเม่าตะโกนออกมาอย่างไม่ใส่ใจ พวกเราล้วนแต่มีใจรักความก้าวหน้า หากได้พบอาจารย์ผู้เฒ่าแล้วก็ย่อมจะต้องพยายามแสดงความสามารถ ไม่ทำให้ตนเองต้องขายหน้าคุณชายรองระแวดระวังเช่นนี้ หรือว่าเจ้ากังวลว่าในบรรดาพวกเราคนใดคนหนึ่งจะได้รับความกรุณาจากอาจารย์ผู้เฒ่าหรือพวกอาจารย์เซียว แล้วแย่งความสนใจไปจากเจ้า เซี่ยเฉียวกวาดตามองคนอื่นเล็กน้อย พวกเขาบางคนนิ่วหน้าและถอยออกไปข้างๆเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำพูดที่เกินเลยพวกนั้นของติงเม่า แต่ก็ยังมีพวกที่เหลือบางส่วนที่ยังสนุกตื่นเต้นกับเรื่องนี้หรือไม่ก็แอบรอคอยผลประโยชน์จากสถานการณ์ที่ติงเม่าสร้างขึ้น อย่าได้เห็นว่าเป็นแค่การพบกันเพียงครั้งเดียวเท่านั้น มันอาจดูไม่มีอะไรก็จริงแต่ความจริงแล้วมันอาจพลิกชีวิตของคนคนหนึ่งได้เลยทีเดียว สถานะของอาจารย์สูงส่งทั้งยังเป็นอาจารย์ของรัชทายาท คนที่ถูกอาจารย์วิจารณ์ไม่ว่าจะดีหรือร้ายแม้จะเป็นเพียงแค่ประโยคเดียวเท่านั้น แต่หากคนผู้นั้นหน้าหนาแล้วไปพูดกับคนภายนอกกว่าตนเองได้รับการชี้แนะจากหลีซื่อเหยี่ยน คนภายนอกที่ไม่รู้ความจริงก็อาจจะมองเขาสูงขึ้นอีกหน่อย นอกจากนั้นพวกเขายังเด็กกันมากขนาดนี้ ถ้าหากพวกเขาบังเอิญโชคดีอาจารย์เห็นแล้วถูกใจไม่ว่าจะรับมาเป็นศิษย์หรือศิษย์หลานก็ไม่จำเป็นจะต้องพูดถึงอนาคตแล้ว หลังจากที่เจียงจิ้นลู่กราบอาจารย์แล้ว จากนักเรียนที่ยากจนคนหนึ่งกลายเป็นคนหนุ่มที่มีพรสวรรค์ เขาเป็นที่ต้องการอย่างมาก เซี่ยผิงไหวเป็นลูกชายโจรที่ทำเรื่องน่าอับอายมาแล้วหลายครั้ง หลังจากที่เขากราบอาจารย์แล้วแม้หลายคนจะรู้สึกว่าตอนนี้เขาเอาแต่ห่วงเล่น แต่ก็ยังเชื่อว่าหลายปีหลังจากนี้เขาจะต้องมีอนาคตไม่ตกต่ำย่ำแย่จนเกินไป แม้แต่บ้านตระกูลเซี่ยเองทั้งบ้านก็เหมือนกับถูกปิดด้วยทองอีกชั้นหนึ่ง และไม่ได้ดูเป็นตระกูลนักรบที่หยาบกระด้างอีกต่อไปเพราะหลีซื่อเหยี่ยน ตอนที่ 1048 นักพรตกราบนักปราชญ์เซี่ยเฉียวเป็นที่ชื่นชอบของอาจารย์ ปกติแล้วไม่ว่านางจะทำอะไรอาจารย์ก็จะเห็นดีเห็นงามด้วย ไม่ถือสาอะไรกับนาง ต่อให้ตอนนี้นางจะพาพวกเขาไปหาอาจารย์อย่างเอิกเกริก อาจารย์ก็จะไม่โกรธนางหรอก แต่นางก็ไม่อยากจะทำให้ความรักใคร่โปรดปรานของอาจารย์ลดลง ยิ่งไปกว่านั้นคนพวกนี้ บางคนนางก็ไม่คุ้นเคย นางคนก็ไม่รู้จักด้วยซ้ำ เจ้าหาว่าข้าเนรคุณ เซี่ยเฉียวยิ้มออกมาทันที ข้าขอถามแม่นางโจหน่อยคนที่ช่วยชีวิตข้าคือเจ้าอย่างนั้นหรือ โจซือจินหน้าแดงเล็กน้อยก่อนจะส่ายหน้า ในเมื่อไม่ใช่แล้วบุญคุณจะมาจากไหน เซี่ยเฉียวยืนตัวตรงด้วยท่าทางที่มั่นคงสง่างาม แล้วเอ่ยกับติงเม่าสบายๆว่า เด็กน้อยปากเก่งไม่เบาหากมีเวลาว่างไม่สู้เอาเวลาไปเขียนบทความแล้วส่งมาจะดีกว่าไหม ท่านกำลังเสียดสีข้า ติงเม่าขมวดคิ้วท่าทางเหมือนอยากจะต่อยคนกระนั้น เซี่ยผิงไหวคว้าตัวเซี่ยเฉียวหลบไปด้านหลังแล้วไปยืนขวางด้านหน้าแทน จะทำอะไร คุณชายรองไม่เกี่ยวอะไรกับเจ้า แม้ว่าติงเท่าจะไม่ค่อยถูกชะตากับเซี่ยผิงไหวนัก แต่หากจะให้พูดความจริงเขาก็ไม่กล้ายุ่งกับคนคนนี้ คุณชายรองไม่พาพวกเราไปพวกเราเองก็ไม่กล้าจะเรียกร้องอะไร ที่นี่ก็มีสุรามีของว่างข้าก็อยากจะเชิญคุณชายรองมานั่งพูดคุยผูกมิตรกัน แต่นักพรตบ้านี่น่ารังเกียจไปหน่อยสวนแปดทิศนี่เป็นสถานที่ของบัณฑิต ไม่ได้เป็นสถานที่ให้นักพรตเข้ามาใช้ต้มตุ๋นหลอกลวงคน น่าจะให้คนจับโยนออกไปเสียเลยไม่ใช่หรือ ติงเม่าเอ่ยเหลวไหล ข้ายังเข้ามาได้แล้วทำไมอาจารย์ป้าของข้าจะต้องถูกโยนออกไปด้วย เซี่ยผิงไหวระเบิดโทสะออกมาทันที นางเป็นนักพรตโยนนางออกไปแล้วจะเป็นอะไร ติงเม่าตะคอกออกมา แต่หลังจากที่เขาพูดจบก็เพิ่งจะสังเกตว่าเซี่ยผิงไหวพูดอะไรออกมา อย่างไรก็ตามในเวลานั้นก็มีคนแอบสะกดรอยตามเซี่ยเฉียวมาตลอดทาง เมื่อพวกเขาได้ยินที่ติงเม่าพูดก็ตกใจยิ่งนัก และรีบก้าวเข้าไปทันทีพวกเจ้าทะเลาะอะไรกันนี่คือปรมาจารย์โม่ศิษย์คนโตของอาจารย์หลีผู้เฒ่า พวกเจ้าอายุน้อยเท่านี้แต่ทำกลับทำตัวไม่เคารพผู้อาวุโสอย่างนี้ได้อย่างไร ยังกล้าเอะอะโวยวายอีก เป็นนักพรตแล้วอย่างไรแม้ว่าปรมาจารย์โม่จะเป็นนักพรตแต่กลับวาดภาพได้ยอดเยี่ยมนัก พวกเจ้าเทียบไม่ติดเลย ส่วนชื่อปรมาจารย์อวินเวยนั้นคนพวกนี้อยู่ข้างนอกจึงไม่ได้ยินด้วย คนอื่นๆเองก็พบว่าภาพวาดของนางใช้วิธีที่คล้ายกับปรมาจารย์อวินเวยอยู่บ้าง แต่เนื่องจากพวกเขาไม่ได้มองภาพวาดนานเท่าไรนัก จึงไม่ได้ศึกษามันอย่างละเอียด แม้ในใจจะเกิดความสงสัยอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เวลานั้นติงเม่าเองก็รู้สึกตกใจ โจซือจินก็หันไปมองเซี่ยเฉียวด้วยความไม่อยากจะเชื่อ ท่านเป็นศิษย์ก้นกุฏิของอาจารย์หลีผู้เฒ่า ออีเซียนจะไปรู้จักกับศิษย์ของอาจารย์หลีผู้เฒ่าได้อย่างไรเล่า สถานะเช่นนี้ ถ้าหากออีเซียนไปขอให้ปรมาจารย์ผู้นี้ช่วย และอาศัยความสัมพันธ์ระหว่างรัชทายาทกับศิษย์พี่ใหญ่ผู้นี้ แล้วสัญญางานแต่งของนางนั้นก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลยนี่ ไม่ว่าคนทางตรงอันจะอาละวาดขนาดไหน แต่ใครจะกล้าล่วงเกินรัชทายาทเล่า โจซือจืนหน้าซีดลงทันทีนางรู้สึกว่าตนเองก็แย่แล้วหอมือนอกัน ในช่วงเวลาสั้นๆนี้นางล่วงเกินออีเซียนไปมากไม่ว่าคำพูดไม่น่าฟังอย่างไรนางก็พูด ชักสีหน้าก็บ่อยกระทั่งขนาดทำให้นางโมโหจนกลับบ้านตระกูลเซี่ยไป แต่ทั้งหมดนี้เป็นเพราะนางคิดว่าออีเซียนเป็นญาติจนๆคนหนึ่ง บิดามารดาของออีเซียนตายไปหมดแล้ว นางไม่มีที่พึ่งใดๆแล้วยังทำมาอวดอ้างเป็นลูกพี่ลูกน้องอีก ช่างน่ารำคาญจริงๆนางจึงได้ไม่ชอบหน้าออีเซียนเลย แต่หากนางรู้จักคนใหญ่คนโตพวกนี้ โจซือจินอยากจะร้องไห้แล้ว ติงเม่าในเวลานี้ก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันสักเท่าไหร่ เขาถึงกับเป็นใบ้ไปชั่วขณะหลังจากอดกลั้นไว้ครู่หนึ่งเขาก็เอ่ยขึ้นด้วยใบหน้าแดงก่ำ ข้าไม่รู้ บนโลกใบนี้นักพรตสามารถกราบนักปราชญ์เป็นอาจารย์ได้ด้วยหรือ ตอนที่ 1049 ต่อไปเขาก็คือเซี่ยผิงไกงอ เวลานี้ทั้งสองคนไม่ได้หยิ่งยโสเหมือนเมื่อครู่นี้แล้ว ส่วนกลุ่มผู้ชมที่ดูเรื่องสนุกอยู่ข้างหลังก็แทบอยากจะเอามือปิดหน้า เป็นพวกเราที่ดวงตามืดบอดไม่เคยรู้จักท่านปรมาจารย์ หวังว่าท่านจะไม่ถือสาผู้น้อย อย่าได้หาความนักเรียนอย่างพวกเราเลย ติงเม่ายอมรับความขี้ขลาดของตนเองทันที หลังจากที่เขาได้สติแล้วก็รีบก้มศีรษะโค้งคารวะเซี่ยเฉียวทันที ยอมก้มหัวในเวลานี้ยังจะรอดได้หากเขาอาละวาดต่อไปคงไม่ดีแน่ ใบหน้าเซี่ยเฉียวไม่ได้มีแววโกรธเคืองปรากฏ นางเพียงแต่กวาดตามองเขาเล็กน้อย คุณชายรองเซี่ยเป็นแค่ศิษย์หลานของอาจารย์หลีเท่านั้น เมื่อเทียบกับเขาแล้วข้าที่เป็นศิษย์คนโตพาพวกเจ้าไปแนะนำยังดีกว่าเสียอีก ไม่คิดจะออกปากขอข้าแล้วหรือ ข้าไม่กล้า เหงื่อเย็นของติงเม่าไหลลงมาทันที นี่เจ้าคือรังแกคนที่อ่อนแอกว่า แต่กลัวคนที่แข็งแรงกว่าอย่างนั้นหรือ ดีมากทุกคนนะมีความทะเยอทะยานของตัวเองและคนที่ไม่เหมือนใครอย่างเจ้าก็หาได้ยากในโลก ใช้ชีวิตไม่เหมือนคนอื่นก็ดีเหมือนกัน เซี่ยเฉียวเอ่ยยิ้มยิ้ม คำพูดของเซี่ยเฉียวทำให้ติงเท่าโมโหขึ้นมาทันที นักพรตผู้นี้ ปากร้ายนัก เขาเบิกตาแดงโตดูท่าทางจะโกรธเคืองมาก แต่เซี่ยเฉียวกลับยิ้มอย่างเมตตา เดิมทีนางเตรียมที่จะไปเดินเล่นให้ทั่ว แต่ก็นั่งลงบนเก้าอี้ม้าหินข้างๆที่อยู่ไม่ไกลแทนนางโบกมือเรียกเซี่ยผิงไหวให้เข้าไปหาเพื่อทดสอบวิชาความรู้ของเขา เซี่ยผิงไหวเองก็ตื่นเต้นมาก เมื่อก่อนเขาคิดว่าการที่เขามีอาจารย์นั้นไม่มีอะไรดีเลย ไม่ต้องพูดถึงการถูกควบคุมหรอก เขายังมักจะถูกคนอื่นยั่วยุและถูกเกลียดโดยไม่มีเหตุผล ซึ่งมันเป็นปัญหาอย่างมาก แต่ตอนนี้เมื่อเขาเห็นว่าอาจารย์ป้าแค่พูดอย่างสบายๆออกมาประโยคเดียวก็ทำให้ติงเม่าโกรธจนหายใจไม่ออกได้แล้ว เขาก็ยิ่งเลื่อมใสมากขึ้นไปอีก อาจารย์ป้าท่านดูสิว่าเขาโกรธแค่ไหนพวกเราก็ควรจะโจมตีต่อไปจนเขายอมคุกเข่ายอมรับผิดไหม เซี่ยผิงไหวตาเป็นประกาย หากเขายอมรับผิดแล้วเจ้าจะรู้สึกสะใจอย่างนั้นหรือ เซี่ยเฉียวอดยิ้มออกมาไม่ได้ แน่นอนสิให้เขาคุกเข่าลงแล้วพูดว่าข้าทำผิดไปแล้ว ต่อไปหากเขาเห็นข้าก็ให้เขาหันหน้าหนีไปเลยไม่กล้าหาเรื่องข้าอีกจึงจะดี เซี่ยผิงไหวรีบอตอบอกตัวเองทันทีท่าทางราวกับว่าวันนั้นได้มาถึงแล้วกระนั้น เซี่ยเฉียวได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกจนใจ หากอย่างนั้นก็แปลว่าเจ้าอยากเอาอย่างพี่ชายใหญ่ของเจ้า ต่อไปก็อยากจะเป็นคนเหมือนเขา ไม่ใช่อย่างนั้นเสียหน่อย ข้าก็เป็นของข้าสิใครจะอยากเหมือนเขา เซี่ยผิงไหวไม่พอใจขึ้นมาแล้ว คนที่เขาเกลียดมากที่สุดบนโลกใบนี้ก็คือเซี่ยผิงไกงอนั่นแหละ เซี่ยเฉียวหัวเราะออกมาเบาๆ พี่ชายใหญ่ของเจ้าก็เป็นเช่นนี้ โมโหก็แค่นเสียงไม่ชอบขี้หน้าใครก็บอกว่าตนเองเป็นบิดาของคนผู้นั้น พอโมโหขึ้นมาก็จะพุ่งเข้าไปต่อยตีเขา หากพบเจอสถานการณ์เช่นนี้ข้าเกรงว่าเขาก็จะต้องเหยียบติงเท่าให้จมดินไปก่อนถึงจะยอมเลิกรา ต้องใช้กำลังจนเหนื่อยแทบตายเสียก่อนถึงจะพอใจ เท่าหากเจ้าเป็นแบบนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับพี่ชายใหญ่ของเจ้าไม่ใช่หรือ เซี่ยผิงไหวนิ่งเงียบไปเล็กน้อย เขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก็พบว่าตนเองเป็นอย่างนั้นจริงๆ หากเป็นอย่างนั้นต่อไปเขาก็จะเป็นเหมือนเซี่ยผิงไกงอนะสิ น่ารังเกียจนัก จะโจมตีคนก็ให้โจมตีที่ใจบางครั้งเราอาจไม่จำเป็นต้องลงไม้ลงมือถึงจะสะใจก็ได้ เซี่ยเฉียวมองเขาพลางเอ่ยอย่างจริงจัง เจ้าดูสิตอนนี้ข้านั่งอยู่ตรงนี้คนที่ยโสโอหังพวกนั้นคิดจะไปแต่ก็ไม่ยอมจากไปทันที กลับอยู่ต่อแต่จะทำอะไรก็ต้องคอยดูสีหน้าของข้า ไม่กล้าเอะอะเสียงดังไม่กล้าแสดงความไม่พอใจออกมาความคิดเห็นของข้าประโยคเดียวนั้นสามารถทำให้เขาถูกคนอื่นหัวเราะเยาะไปอีกหลายปีได้เลย วิธีนี้ทำให้เขาเจ็บปวดมากกว่าถูกทุบตีเสียอีก เซี่ยเฉียวเอ่ยอีก หากนางให้อีกฝ่ายคุกเข่าลงและยอมรับผิดอีกก็จะหมายความว่านางเป็นผู้อาวุโสที่จู้จี้และรังแกผู้น้อยเกินไป เซี่ยผิงไหวครุ่นคิดเล็กน้อยแล้วก็ต้องยอมรับ ก็เหมือนกับที่แม่เล้าโยนข้าออกมาตอนนั้น นางแค่พูดออกมาประโยคเดียวก็ทำให้ข้าถูกคนอื่นหัวเราะเยาะไปตั้งหลายปีใช่ไหม เซี่ยผิงไหวเอ่ย เรื่องนี้ยังคงทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจอยู่เลย เป็นอย่างนั้นแหละลองมาอีกตัวอย่างหนึ่งพี่ชายใหญ่ พี่ชายใหญ่ของเจ้าเคยต่อยอาจารย์ของสำนักศึกษาหลวง แม้ว่าเขาจะสบายอกสบายใจในตอนนั้น แต่หลังจากที่เขาทำลงไปแล้วมันก็กลายเป็นความผิดของเขาต่อมาเขาก็กลายเป็นผู้แพ้คนที่ขาดทุนในเรื่องนี้ก็คือพี่ชายใหญ่ของเจ้า เซี่ยเฉียวเอ่ย ตอนที่ 1050 เหตุผลผิดๆตอนที่เซี่ยผิงไกงอมาถึงเมืองหลวงใหม่ๆเคยมีคนพูดจาไม่น่าฟังเขาทนไม่ไหวก็เลยลงไม้ลงมือ เพราะเรื่องนั้นเซี่ยผิงไกงอจึงไม่สามารถไปชุบตัวที่สำนักศึกษาได้แต่เรื่องนั้นก็ยังไม่สำคัญเท่ากับว่าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาทำให้บัณฑิตทั้งหลายพากับกันเกลียดคนหยาบคายใช้แต่กำลังอย่างเขา หากจะพูดให้รุนแรงหน่อยก็คือแม้แต่ขุนนางฝ่ายบุญภายในราชสำนักเองก็มีอคติกับเขาเพราะเรื่องที่เคยเกิดขึ้นในอดีต หากจะพูดอย่างนั้นก็ดูเหมือนจะมีเหตุผล เซี่ยผิงไหวพยักหน้า นึกถึงตอนนั้นที่ข้าไปหอนางโลมกับคนอื่นอีกตั้งหลายคนแท้ๆแต่คนพวกนั้นทำดีกับข้าต่อหน้า ลับหลังกลับให้แม่เล้ามาดูถูกข้า ทำให้ข้ากลายเป็นตัวตลก ต่อมาเขาเองก็ต่อยตีกับคนพวกนั้นอีกหลายครั้ง มีบางครั้งก็หนักหนาจนพวกเขาต้องร้องหาพ่อแม่ ก็นับว่าเขาได้แก้แค้นแล้ว แต่มันก็สะใจแค่ตอนนั้น หลังจากเรื่องเกิดขึ้นแล้วพวกเขาก็แซงทำตัวน่าสงสาร แล้วทุกคนก็มาด่าเขาว่าเป็นโจร อาจารย์ป้าข้าจะไม่เหมือนพี่ชายใหญ่ของข้าได้อย่างไร เซี่ยผิงไหวนั่งลงอย่างเรียบร้อยพลางยื่นคอถาม ความสุขหรือความโกรธเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น จงควบคุมความต้องการมีไหวพริบและอ้อมค้อมทำไปนานๆจะต้องเกิดผล เซี่ยเฉียวเอ่ย เขาไม่เข้าใจ ความสุขก็คือความสุขความโกรธก็คือความโกรธแล้วจะแสดงมันออกมาไม่ได้หรือ เจ้าคิดว่าอาจารย์ของเจ้าชอบเจ้าหรือฉูเจี้ยนมากกว่า เซี่ยเฉียวเอ่ยถาม ต้องเป็นฉูเจี้ยนแน่นอนอยู่แล้ว เด็กนั่นประจบสอพลอเก่งพอเห็นหน้าอาจารย์ที่ไรเขาก็ยิ้มหน้าบานออกมาทันที มีบ้างครั้งที่อาจารย์ลงโทษเขา เขายังมีความสุขไปเสียอีกคุกเข่าอย่างเต็มใจเชียวล่ะ เซี่ยผิงไหวถอนหายใจ เขาไม่เหมือนกับฉูเจี้ยนหากอาจารย์ลงโทษเขาเขาก็จะต้องเปลืองแรงอีกแล้วก็เลยมีความสุขไม่ไหวจริงๆ เจ้าคิดว่าฉูเจี้ยนชอบถูกลงโทษอย่างนั้นหรือ เซี่ยเฉียวเลิกคิ้วถาม ไม่ชอบอยู่แล้ว เซี่ยผิงไหวตอบอย่างไม่ลังเล ก็นั่นนะสิเขาไม่ชอบแต่กลับแสดงตัวอย่างรู้มารยาทได้ นั่นก็เป็นความสามารถของเขาหากเจ้าสามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ ต่อให้ต่อไปเจ้าเรียนไม่เก่งเท่าเขา แต่อาจารย์ก็จะชอบเจ้ามากกว่าอย่างแน่นอน เซี่ยเฉียวรู้สึกว่าการให้เหตุผลที่ไม่ถูกต้องของนางนี้ไม่เลวเลย สอนให้น้องชายโง่เง่าของนางเป็นคนเจ้าเล่ห์เพทุบาย แม้ว่าฉูเจี้ยนจะมีความทะเยอทะยาน แต่เขาก็เป็นบัณฑิตที่รู้ความและที่เขาสุภาพมีมารยาทกับเซียววีหลงไม่ใช่เพราะเขาทนได้ แต่เพราะเขาได้เรียนรู้แนวทางของขงจื้อและเมื่องอจื้อ เขามีความกตัญญูและชอบธรรมอยู่ในใจ เพียงแต่ไม่ว่านางพูดเรื่องหลักการที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้กับเซี่ยผิงไหวมากแค่ไหน เขาก็ไม่เคยใส่ใจ ฉันถูกสอนซ้ำแล้วซ้ำเล่าแม้ว่าตอนนี้ฉันจะควบคุมตัวเองได้มากแล้ว แต่ฉันก็ยังไม่ค่อยมีสติสัมปชัญญะเมื่อเทียบกับคนทั่วไป สอนซ้ำๆแล้วก็ยังทำไม่ได้เกรงว่าแม้เขาจะเก็บอาการบ้างแล้ว แต่ก็ยังไม่ค่อยรู้ความเท่าไรนักเมื่อเทียบกับคนทั่วไป หากนางพูดเรื่องเหล่านี้ไปแล้วเขาพอจะเข้าใจบ้างไม่ทำให้คนอื่นคิดว่าเขาเป็นคนโง่ที่หลอกได้ง่าย แค่นั้นก็พอแล้ว ดังนั้นเมื่อครู่นี้อาจารย์ป้าก็โกรธมากเหมือนกัน เพียงแต่ไม่แสดงออกมาเท่านั้นหรือ พวกเขาเองก็มองไม่ออกแล้วยังกลัวท่านอีก เซี่ยผิงไหวเอ่ยถาม เซี่ยเฉียวหยักหน้าอย่างจนปัญญา ความจริงแล้วนางไม่ได้โกรธเลยแม้แต่น้อย นางไม่โกรธเพราะว่าสุขภาพร่างกายของนางไม่ดี นางจึงเรียนรู้ที่จะปรับอารมณ์ของตนเองได้ตั้งนานแล้ว และจะไม่มีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเพราะเรื่องเล็กน้อยเท่านี้หรอก หากอย่างนั้นต่อไปข้าจะเรียนรู้จากท่าน เซี่ยผิงไหวรู้สึกว่าอาจารย์ป้าที่อยู่ตรงหน้าเขานี้เก่งกว่าอาจารย์เขามากเลย อาจารย์ป้าท่านมีเหตุผลไม่ชอบดุด่าข้าท่านพูดเสียงเบาฟังแล้วสบายใจจริงๆ เซียววีหลงทำให้เจ้าไม่ชอบขนาดนั้นเลยหรือ เซี่ยเฉียวจนใจจริงๆ น้องชายงี่เง่าของนางไม่รู้จริงไม่รู้จริงว่าราคาขององค์การที่ไม่เคารพอาจารย์นั้นเป็นอย่างไร เป็นเพราะเซียววีหลงอดทนอกลั้นกับเขาด้วย จึงได้ยอมให้เขาติดตามเรียนรู้อยู่ข้างกายต่อไป หากเปลี่ยนเป็นอาจารย์คนอื่นเขาก็คงจะถูกไล่ออกจากสำนักไปนานแล้ว อาจารย์ชอบเทศข้าใช้คำลึกซึ้งเกินไปข้าไม่เข้าใจหากข้าเริ่มอ้าปากถามอาจารย์ก็จะให้ข้าคัดลอกหนังสือเพื่อให้ข้าจำถ้อยคำเหล่านั้นให้ได้ หากข้าไม่ถามแล้วทำผิดอีกก็จะถูกลงโทษหนักกว่าเดิม เซี่ยผิงไหวรู้สึกว่าตนเองก็ลำบาก